โงกเหลืองเลยครับ
เอาพ่อจัดทำเลยครับ เบิ่งครับ
โอ้ย ผลไล่เนาะเห็ดนี่ก็ได้
โผล่ขึ้นน้ำหลังครับพอผมว่า เห็ดขาวแน่เห็ดเหลืองแน่เห็ดเหลืองกับบัวลายใช่เห็ดขาวนะครับงวดแรก
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับมื้อนี้พบกับผมครับเนมนอนนาครับกับพอครับ มื้อนี้พ่อสิพาไปเห็นหยังพ่อ
มาเก็บเห็ดระโงกแล้ว
ออกก่อนหมู่
เฮ้ยถ้าก็ออกนี่ละปีนี่ นี่ดิ
นี่ครับ
ส้มส้มฮะ
ป๊าดครับพี่น้อง
ถ้าก็ออกปีนี้นั่นละ
ใหญ่แห้ง
ระโงกเหลืองเลยครับ
เอาพ่อจัดทำเลยครับ ออกงวดแรกของปีครับผม
ปีนี้แหละครับอันนี้
งามๆเลยเนาะพ่อเนาะ
งามเลย โอ้คักแท้อันนี้
นี่ครับ ผมยังเป็นคอนเซปต์เดิมครับผม ยังแบบว่าบ่ปาดตีนออกคักครับ ตีนเห็ดเดี๋ยวมัน เปื่อยเร็วครับ พ่อได้แน่เลยเนาะพ่อเนาะ
เออพ่อก็ขึ้นมาค้อนเนาะ
มึงนะครับนี่กระยังครับมึงนี่
ไข่เห็ดขาวอ่ะนะ
ไข่เห็ดขาวครับ
บ่เอาของเจ้าก็สิเอามืออื่นนี่แตกโคบ นี่พี่น้องพูดนะ คักคักคัก
งามเลยพ่อ
งามบ่ครับ
เรื่องเออเฮออยู่ ไปครับไปหากันต่อครับผม อยู่ทั้งภูทั้งผาคือเก่าแล้วครับมือนี้
แต่ก่อนนี้แหละครับก่อนนี้ไง
นี่ครับมองหากับเปลี่ยนจักหน่อยครับมองนี้บ่ปลาปานใด นี่ครับ
ได้ละเฮ็ด
มองนี้เพิ่นว่าเพิ่นเห็นครับ
นี่เด็ครับ
ก่อนผมสิขึ้นมา
นี่เด็ครับ
เพิ่นเลยปกไว้จะเข้าครับโอ้
จักมีจักดอกได้หรอนี่ดิ
เห็นแล้วครับดอกนึงพี่น้องพี่น้องเห็นบ่เนาะ
โงกขาวด้วยอันนี้ว่าเป็นเหลืองเลย
ขาวบ่นี่
ขาว
มันคือเหลืองครับแท้คันั
ม นอยากออกไข่ครับ
โอ้มันอยากออกไข่ครับพี่น้อง
โอ้มันคือมีดอกเดียวว่ะ
มีดอกเดียวครับ
นี่ดิ ขาวอันนี้ โอ้ พอดีงามเด้ออันนี้
มันยื่นมันก็ได้อยู่นี่
เออได้อยู่นี่เต็มกระยังน้ำยานี่
เห็นบ่ครับพี่น้อง
โอ้นี่เด้ครับดอกมันโอ้ดอกไงแต่อัน
ดอกใหญ่ครับเนาะ
โอ้ขาวอันนี้ นี่พี่น้อง โอ้โหปีนี้ละ จะออกแต่เฮ็ดพอบ่ออก
เห็ดพอบ่ทันออกอยู่
เฮ็ดพอบ่ออกเฮ็ดแนวอื่นสิออกหลายครับปีนี้
เอาเห็ดพอบ่ออกเห็ดอื่นออกหลายบ่
ครับ
ครับ
ถ้าเฮ็ดพอออกเฮ็ดอื่นสิบ่ออกหลาย
อันนี้นี่เห็ดอันขาวครับอันนี้
เฮ็ดขาวอันนี้
หมดแล้วบ่
เหลือลุงยุนอันนี้
นี่ปูผมครับนี่ ปูผมก็ขึ้
ปูกะมา
นมานำครับ
มาแล้วใครก็อยากได้เนาะอยากเห็นเนาะ
เออ ฮะ
เบื้องครับ
นี่ครับเมืองครับนี่พกไว้นี่ฮะ นี่
อู้
กำลังแตกขึ้นครับพี่น้อง
เอา มันก็แม่นครับนั่น
แม่นอยู่บ่ครับ นี่
อู้ เฮงเคียงเฮงออกมาหลายครับนี่
นี่ดิ
อู้เบิ่งครับพี่น้อง
ขาวขาว
ขาวครับนี่เห็ดละโงกขาว
นี่เด็แม่นเบิดเด้อครับนี่พี่น้องนี่
ไปพุ่นบ่
นี่ดิ นี่พี่น้องเห็นอยู่บ่พี่น้อง นี่เด็แม่นเบิดเด้อพี่น้องมึงกำลังแหงนั่น
เก็บเลยครับ
นี่
โอ้งามแฮง
เอา
ปาด
มันสิออกหลายอยู่ นี่เด็พี่น้องแม่นเบิดเด้อพี่น้อง
สะอ่อนครับบ่ทันมีไผได้
นี่เด็มันขาวๆไปแจะอยู่นี่
ท่านนี่มีไผได้เนาะ
ย่างปีนี้นี่ละเทื่อแรก
สะอ่อนครับ
ไข่มันก็เอา
เบิ่งครับมองหา
มันจะมีหลายเป็นหนาอยู่ดอก นี่เด็พี่น้องเห็นอยู่บ่ แต่ไข่มัน
เบิ่งปูคงกะหาครับพุ่น ต่างคนต่างหาเด้อครับมานไผมานมัน
ไข่มันพี่น้องอันนี้ ไข่เห็ดระโงกเป็นไข่มัน
ครับ พกไว้ครับบัดนี้ก็
อื่นก็โพยิกนี่แห้งสิซูมมืออื่น พี่น้องเอ้ย
ฝนกำลังสิตกครับ ฟ้ากำลังงันครึ้มครับทางนี้ เห็นบ่ครับนะ ฟ้ากำลังครึ้มเลยครับ เทิงนี้ก็มีเถียงเลยครับพี่น้องเห็นบ่ นั่นแหละครับถ้าฝนตกก็สิได้ลี้อยู่หั่นแหละครับพี่น้อง นี่ครับอยู่กลางภูก็สิมีอันนี้ครับนี่ จักปีแล้วพ่อนี่
เถียง โอ้ยหลายแหละ10 กว่าปีแหละ
10 กว่าปีแล้วครับ
เขาเจ้ามาเลี้ยงควายอยู่นี่
โอ้
เถียงพ่อใหญ่ศรีกับพ่อใหญ่แสง คุณน่ะเฮ็ดระโงกเพิ่นปลูกไว้
โอ้
ปลูกคอนเฮ็ดระโงกคุณเด้ผู้เฒ่าเนาะ
โอ้
นี่เด้ครับ
บานเลยตัวนี้
บ้านก็มีครับพี่น้อง
โอ้
บ้านแหละอันนี้เด้ อันนี้จุ้มอันนี้ จุ้มกับพอดีงาม
พอดีงามบ่พ่อ
พอดีแหละซ้ำนี่ โอ้ยหาบ่ใหญ่ปานใด นี่เด้พี่น้อง
อุ้ย
มีหอดกึ่งกือ
อุ้ยขนลุกด้วยครับนี่ ปาโถ นี่ครับ
บ้านก็เอาซะก่อนตอนนี้
ผู้พยานกับพยานนะครับกิ้งกือ ไผวานมีผิด ก็มีคนว่าเนี่ยครับ นี่ครับอยู่ใกล้ๆนี่ก็มีอีกพอว่าเพิ่นเห็นไว้แล้ว
อันนี้
ลมกำลังมาครับพี่น้อง
ต้องให้เฮ็ดเกิดคักๆแล้วพี่น้องมาเก็บนำกันเด้อพี่น้องเด้อมื้ออื่นนี่
เบิ่งครับลมครับ
นี่
งาม ดอกเดียวจิ
ดอกเดียว
โอ้
ดอกบัวใหญ่
กิ้งกืออีกแล้วครับ กิ้งกือนี่คือตัว
ต้องแพ้เสื้อ
แพร่แบบว่าเสือเลยครับแบบว่าเฮ็ดให้เห็ดมันเกิดนี่ มันกินแล้วมันก็ลากไปมองหันมองนี้ไหมครับพี่น้อง นี่ครับเถียงนี่ ประมาณ10 ปีแล้วครับ10 ปีอีหลีเด้อครับบ่ได้เว้า อันพอดามพอดีเด้อครับนี่ครับ10 ปีอีหลีครับเบิ่งครับ แต่เก่าผู้เฒ่าเพิ่นมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่นี่ครับพี่น้อง อยู่นี่ก็หลายปีแห้งครับนี่ผมเห็นมาตั้งแต่ผมขึ้นภูแรกๆครับหัดขึ้นภู เบิ่งนะครับ มีทั้งปวกมีหยังแหน่เจาะ10 ปีอีหลีครับนี่ สุดยอดขนาด ทนอีหลีเด้อครับพูดครับนี่มันห้างหยัง เห็นบ่ครับห้างหยัง ผมก็บ่รู้คือกันบ่กล้าเข้าไปใกล้ ถ้าฝนตกมานี่ครับได้ยินเสียงฟ้าบ่ครับ นี่แหละครับมองลี่ เขาไปลี่มองหันครับ ดีเด้อครับนี่ เห็ดสวยครับ บรรยากาศก็ ลมว่อยๆแหล้วครับพี่น้อง เบิ่งครับนี่
โอ้ย ผลไล่เนาะเห็ดนี่ก็ได้
โผล่ขึ้นน้ำหลังครับพอผมว่า
โอ้ยเมืองอยู่เนาะบางอย่าง หูจักอยู่เนาะหมองมันออก ยังบ่เห็นอยู่
เลิกอยู่พอกิน
เลิกเลยเนาะมันใหญ่อยู่ในดินครับเห็ดนะมันแตกปอกอยู่ในดิน เห็ด
แตกปอกอยู่ในดินเลย
มันเห็ดเป็นเห็ดดินดำบ่เป็นเห็ดดินแดง นี่ขี้ดินดำ
นี่ครับ ฝนสิตกแล้วครับ เบิ่งครับ อู้ได้ยินเสียงฟ้าบ่ครับ
บ่เห็นยังบ่เห็นแล้ว
มาแล้วครับพายุมาแล้ว
ฮาริเคน
เฮอริเคนครับ
เห็นสองสามไข่ มันบ่เอาซะ เอาละให้สิเข้าไปน้ำเจ้า ฮะให้บ่เข้าไปหล่ะ ว่าอย่างเงี้ย
เสียงฟ้าก็มีครับ อันนี้พ่อผมหิวข้าวครับ ก้อยหอยครับพี่น้อง อ่ะพ่อ ครับ นี่ผมถือมาน้ำหลังครับ ก็สิมีน้ำหวานเนี่ยครับสปอนเซอร์ นี่ก็หัวไฟครับเตรียมพร้อมมีหดเปครับ ขวดน้ำ2 ขวด เอาพ่อลงเม็ดแหละ
ลงกับไปกินเถียงพี่ปะ
มาแล้วครับฝนพี่น้อง
ไปเถียงพุ่นน่ะมันเป็นตาแห้งอยู่
อู้ ไปแล้วครับพ่อผมก็ไปแล้ว
ไปแล้วครับพี่น้อง เอาลบเถียงครับ ไปมา
ทันกับทันครับพี่น้องไปแล้วครับ แล้วเห็นเถียงมาครับโอ้โทษครับ เห็นเถียงมาครับไกลๆพุ่นครับปูผมไปก่อนแล้ว โอ้บรรยากาศ คักขนาด เป็นไงพ่อ แล่นหนีฝน
คนครับพี่น้องโอ้ไปลบเถียง
เบิ่งครับลูกน้องเพิ่นก็ยังแล่นน้ำดากอยู่เด้ครับ
ปลา อันนี้นี่ ไม่ใช่หล่าเด้นี่ ทวนมองนาง
นี่ครับฝนเริ่มตกแล้วครับได้กระต๊อบ นี่ไว้หลบฝนครับนี่ โอ้
ครับกล้วยเขา
ตกอีหลีครับ
เรียกอ่ะ
ที่กูจะไปนี่เราคุณแล้วไม่เอาคุย
แล้วแต่เจ้า ทำอะไร
ครับ แห้งครับ อู้ครับกลางผู้ครับกระต๊อบกลางผู้
หิวเข่าพี่น้องหิวเข่าแล้ว
อันนี้ก็สิกินเขาครับผู้ก็ ดังยากันยุ่งแล้วครับ แบ่งกันครับ อู้ฝนตกแห้งครับ เป็นจังซี่นี่เปียกเบิดเด้อครับพี่น้อง
ยายเราช่วยเลยแล้วเนาะ
นี่ครับ ฝนก็เริ่มเศร้าแล้วครับ บรรยากาศก็ ดีแห้งครับบาดนี้เขียวไปเบิดเลยครับบาดนี้ นี่ครับ อู้ฟ้าเหลี่ยมครับพี่น้องขอขอบคุณครับ ฟ้าเหลี่ยมครับฟ้าเหลี่ยม ฟ้าเหลี่ยมครับบางยานี่มับเลย ไปครับไปชมนกกันต่อครับผม
เก็บเห็ดป่านี่ ไปละตกกลับไปมันนี่ มือที่แรกเนาะ นะพอไปกลับไป
คลิปตอนนี้กับเบิ้งครับมีแต่ฝนทั้งนั้นเลยครับพี่น้อง บรรยากาศเทิงภูครับ อันนี้ก็สิบ่ค่อยได้ถ่ายปานใดเด้อครับเด้อย่านฟ้าครับ เบิ่งครับ ดอกกระเจียวครับผม ป่าดอกกระเจียวทั้งเบิดเลยครับนี่ มีแต่ดอกกระเจียวครับ ดอกกระเจียวแดง นี่ครับ ดอกหนึ่ง ดอกนี้แฮงงามครับ ดอกกระเจียวครับ ดอกกระเจียว หลายแฮงครับพี่น้อง
หลายปลาดอกกระเจียวแดงพร้อม
ป่าดอกกระเจียวแดงครับ
ออกคักขนาดนี้นี่แม่นเบิด
เบิ่งครับนี่ นั่นก็แม่นครับ เห็นบ่ครับ ทดสอบสายตานะครับ
เบิดละ
หลายแฮงครับ นี่ครับ เบิ่งครับ ภูอีกลูกหนึ่งครับพุ้น เห็นบ่ครับ ตอนนี้จักอยู่สูงบ่อยู่สูงครับ แทกจากภูตัวนั้นเบิ่งครับ สูงเติบเด้อครับนี่
มา บักหลาบ่พักผ่อนแน่บักหลา
ตกคัก ฝนตกคักอีหลีวะ
โอ้ยน้ำไหลเตอดอาบไหล
อยู่ปลายภูครับตอนนี้ สูงสุดเลยครับ ของภูลูกนี้ครับ ที่เราหาเห็ดนำกันครับนี่ จุดสูงสุดเลยครับนี่ จักสูงบ่สูงครับ บ่มีขึ้นไปอีกเลยเด้ครับ
นี่แหละครับ มันเคยออกแถวนี่แหละ
พ้อแล้วครับ บางอย่างนี่ ผมเคลียร์บางอย่างนี่
ไหนล่ะ นี่บ่
แม่น
แม่นบ่อันนี้
มันต้องมีหมู่มันไหม เคลียร์ไปเคลียร์มาเนาะ
นี่บ่
ออกเสย
โอ้ย
ไข่
ไข่มันครับ พี่น้อง
นี่บ่ครับ เป็นตามีแท้
มันยังใบตองผู้อยู่อยู่นี่
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย มันยังอันนั้น
อุ้ย พ้อเลยครับ
แม่นบ่ครับ
โอ้
มึง
โอ้ยพี่ก็มี
อย่าเอามืออันเอาขวด
เก็บหนึ่งก่อนบ่
โอ้ยกั้นไว้ก่อนเลยเนาะ
โอ้ งามเลยพ่อ นี่พุ่นน่ะ โอ้ เบิ่งนี่
บ่มีบ่ทางนั้นคือวงผู้อยู่อยู่
ไข่คัก
เพราะว่าแม่นๆอยู่เด้
ยังบ่มีแนวเคลียร์
แม่นบ่
แม่นครับ
โอ้
โอ้โห เคลียร์แฮงเด้อ
มีแต่ไข่นั่นแหล้วครับ
จงไว้แน่ก็ได้ครับ
จงไว้อยู่บ่
เอาแน่จงไว้แน่ครับ
กระจง จงกระจงอันน้อยๆนี่จงเนาะ
เอา แม่นครับ อันใหญ่ๆเนี่ยก็จะ
เอาเนาะนี่เนาะ
เอาครับผม เบิ่งนะครับเด้อ ยื่นมือเข้ามาเก็บนำกันครับ
โอ้ฝนตกนี่ฮักกะพอเด้นี่
ย่างหาโดนเติบครับ
โอ้ยแต่ไข่ก็เอาครับ ที่ออกหลายไปหนาอยู่มึงเนี่ย
โอ้โห
พี่น้องเอ้ย พุ่นนะ มันมีบ่อยู่นี่
บ่มี นี่นะครับนี่
สองอันเลยพุ่นนะสองไข่
ทางพี่ก็มีครับทางพี่จงกันหน่อยบ่นี่
บ่จงแล้วครับ
บ่จงเนาะ
เอาหลด
เอาเลยครับขนาด
มีโผล่ขึ้นมาใหม่ดอกครับเออ
โอ้เปิดออกยังมีอีกไหม
ใช้เดี๋ยวนี้
บ่พอเปิดตรงยายให้เห็น
นี่บ่
โธ่ มีหดขี้กิ้งกือครับ
นี่นะครับโมนี่
นี่ครับเพิ่นอยากโชว์ครับเพิ่นท่านได้ใส่กระยังเลยครับนี่
ว้าย
คักเนาะพอเนาะ
เฮ้ยเฮ็ดทางก็ออกเนาะ
บ่ทันได้มีไผได้ครับ มีพานอยู่2คนครับได้อยู่นี่ เพิ่นมาหยังแล้วครับมาหาเห็ดโดยเฉพาะนี่มั้ง พอผมเห็นน้ำเขาพอผมก็เลยหาครับ นี่นะเบิ่งไกลๆ
ไข่ครับมันไข่พี่น้องไข่
เนี่ยมันนั่นกระโปกไว้ครับยานฝนถือมันสิขี้ไล่
ไปเมื่อเท่านี้
นี่ครับเห็ดขี้ควายครับอันนี้เบื่อบ่พ่อ
บ่เบื่อค่ะเห็ดสุกแต่ว่าอันบ่เป็นตะกินหรอก
บ่เป็นตะกินครับ
ย่านเห็ดบ่สุก มันก็เบื่ออยู่แหละมันบ่สุก
หลายครับมึงเบิ่งจังสีหลายหลายครับ
เอาล่ะบ่กินละเห็ดอันนี้
นึงเลยครับขามัน เป็นจังซี่แหละครับ อู้ อิหยังอันนี้ กิ้งกือครับ กิ้งกือจับอยู่เทิงอันนี้เลย
หลายอยู่เห็ดอันนี้
ปิดท้ายครับพี่น้อง มื้อนี้ หาจนสิค่ำเลยครับบ่ว่าสิค่ำแล้วครับค่ำแล้ว
มืดแล้ว
มืดแล้ว นี่ครับ เบิดแล้วครับมื้อนี้ก็ได้ส่ำนี้แล้วครับงวดแรกออกทันหลายครับแต่ว่างวดต่อไปนี่บ่แน่ครับ
มือต่อไป
นี่ครับ มื้อต่อไปครับผมได้พ่อมาเบิ่งกันนะพ่อ
มันหักก็ออกให้เนาะ
มาเบิ่งกันนะครับนี่
นี่ล่ะได้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
ไปครับเดี๋ยวพ่อครับ
ครับผม
จังไดถ้าผู้ใดมาคลิปนี้ก็ ฝากให้เขากดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับเด้อ เห็ดกำลังเริ่มสิออกแล้วครับ
ครับ มาเก็บน้ำกันพี่น้อง
<laughs> จังไดก็ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผมสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับเด้อ นี่ครับสวัสดีครับเนม' นอนนาครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับเด้อ นี่ครับ สรุปผลนะครับเด้อให้เบิ่งคักๆเห็ดขาวแหน่เห็ดเหลืองแหน่เห็ดเหลืองกับบ่หลายส่ำเห็ดขาวดอกครับงวดแรก ไปครับพ้อกันคลิปหน้าครับผม ฝากกดติดตามไว้นะครับเด้อ